You go wrong.
สวัสดีครับ เราจะมาปลูกผักหวานนะครับ กับพืชพี่เลี้ยง ไม้แดงครับ เราเพาะเลี้ยงมา1 ปีนะครับ สูงประมาณ 40-50 เซนแล้วครับ เราก็จะเอาเมล็ดผักหวานที่เราเพาะไว้นะครับ รากยาวๆงามๆครับ มาฝังที่โคนต้นแดงนะครับ ในถุงเพาะชำเลยครับ ต้นละ 1-2 เม็ด 1-2 เม็ดนะครับ พอเพาะเสร็จปั๊บนะครับ ถ้าเราจะปลูกนะครับ เราแค่ตัด ก้นถุงปลูกลงเลยครับ เราก็จะไม่ถอดถุงดำนะครับ ให้รากเขาช้ำนะครับ ปลูกใส่พืชพี่เลี้ยงเลยครับ มาดูกันนะครับ แล้วก็จะแทงน้ำนะครับ พอมีรูแล้วนะครับ รากเขาก็จะ ทิ้งลงไปง่ายครับ แล้วก็วางปกติครับ วางลงเลย ไม่ต้องกดแน่นอะไรนะครับ แทงน้ำครับ มีรูในดินนะครับ เราก็เตรียมที่วางเมล็ดครับ แล้วก็เอา รากลงไปเลยครับ ครับแล้วก็วางปิดไว้เฉยๆนะครับ เนื่องจากเรามีเมล็ดเยอะนะครับ เราก็จะลองสัก3เมล็ดครับใน1ต้น เสร็จแล้วครับ ต้นไม้แดงนะครับ ที่มีผักหวานอยู่ด้านในครับ ขอบคุณครับ
You go wrong.
Time goes by and I can't.